Part ของ Follow ครับ ถ้าเราขายได้แล้ว เราควรจะไม่ควรให้เขามันส่วนใหญ่ก็จะติดตามใช่ไหมฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะตามไม่เป็นคนใหม่ๆ และที่สำคัญก็คือบางคนไม่ติดตามไง พอไม่ติดตามเป็นไงฮะ ก็แบบขายทิ้ง ถูกไหมฮะ เราก็จะบอกเขาว่าทำไมต้อง follow ด้วย และการติดตามแบบโอโมเตนาชิ ก็คือของอาจารย์นะครับ ของอาจารย์ที่จุฬาเนี่ยแหละ ที่พี่ทอมไปเรียนกับเขาฮะ ก็อันนี้คือถ้าใครแบบอยากรู้วิธีการเรียกว่านะครับ จิตวิญญาณการบริการแบบญี่ปุ่นนะ ของอาจารย์กิตตินีนะครับ เราก็สามารถแบบเรียกว่าสแกน คิว อาร์ code นี้เป็นลิงก์ YouTube นะครับ ที่พี่ทอมเคยให้ผมดูแล้วดีมากนะฮะ เราก็ใส่ลงไปนี้นะครับ ติดตามก่อนเริ่มกินสมมติเขาซื้อซื้อกำลังซื้อเลย แต่เขายังไม่ได้กิน จริง ๆ มันต้องตามแล้วนะ ถ้าเขาตัดสินใจซื้อ บางคนบอกตามไม่เป็น งั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยฮะทำตามนี้ พูดตามนี้ พิมพ์ตามนี้ <laughs> ผมอยากจะใช้คำว่า ช่วยพิมพ์ตามนี้ <laughs> นะฮะ พิมพ์โต้ตอบไปโต้ตอบมาแต่ guideline ประมาณนี้ โอเคไหม เก็บข้อมูลก่อนเริ่มกิน ควรถ่ายรูป แล้วถ้าไม่ถ่ายทำไง มีสอน ถ้าไม่ถ่ายทำไง โอเคไหมนะฮะ ถ้าถ่ายก็บอกให้เขาถ่ายแบบไหนนะฮะ มีรูปตัวอย่างให้ ผมชอบส่งหน้านี้ไปให้ แต่ผมแคปแค่ด้านล่างนะ ผมถ่ายรูปแค่ด้านล่างไปว่า ควรถ่ายรูปประมาณนี้ เผื่อบางทีเขาถ่ายแบบเงยเสย ก้มต่ำอะไรเงี้ยนึกออกไหม เราก็ให้เขาเห็นว่าเนี่ยถ่ายหน้าตรงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วพอเขาเริ่มกินไปติดตามรายวัน เราควรจะแบบคุยตามรายวันด้วยนะฮะอ่าเราตามอะไรบ้างนะครับ ตามรายสัปดาห์ครับที่เรานัดเจอควรจะคุยอะไร ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยหนีจากตรงนี้ คือควรจะคุยอะไรเราก็สามารถตามนี้ได้เลยนะครับ เฮ้ย ดูมั่นใจตื่นเต้น แสดงว่าลดชัวร์ลดชัวร์นึกออกไหมอ่า เราจะถามไปก่อน เฮ้ย คิดว่าลดเยอะไหม ก่อนเราจะเครื่องขึ้นเครื่องชั่ง ถ้าดูตื่นเต้นแสดงว่า เฮ้ย น่าจะลดหน้าอะไรเงี้ย ก็ว่าไปนะฮะ ถ้าดูไม่มั่นใจ เฮ้ย อ่ะ เราจะได้รู้ไง เตรียมไว้เลยว่า เออ เดี๋ยวเราจะได้แบบต้องตอบคำถามเกี่ยวกับการลดหรือแบบปรับพฤติกรรมเขาเพิ่มขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็หรือปรับการกินโปรแกรมบางทีเขากินไม่เป๊ะก็ว่าไปเราจะได้รู้ไง อ่า นะฮะ เฮ้ย ถ้าค่าไขมันไม่ลดตอบยังไงนะครับ อ่านค่ากล้ามเนื้อ อ่านค่าร่างกายยังไงบ้าง ถามตอบคำถามที่เราเจอ เออ ผม ผมอยากจะบอกเรื่องนึงครับ ถ้าเป็นคนใหม่ๆ ผมอยากให้เขาพกคู่มือเนี่ย ไปทำเคสเลย เพราะบางทีคนใหม่ๆ ตอบ ไม่ตอบกับตอบแบบแถฮะ <laughs> ซึ่งประเด็นก็คือถ้าเขาตอบตามนี้ล่ะ ว่าเขาเจอ เฮ้ย เราหิวอะ หิวก็กินดิ <laughs> ไม่ใช่ เราก็ต้องตอบตามนี้ถูกไหม อ่า เห็นไหมฮะ เฮ้ย จริงๆ เราต้องพยายามแยกนะว่าเราหิวหรือแค่อยาก เฮ้ย แต่ถ้ารู้สึกหน้ามืดเป็นลมนะแสบท้อง เฮ้ย แสดงว่าเราหิว เฮ้ย ให้หาอะไรรองท้องได้เลย อ่า จะกินเวย์โปรตีนอกไก่เพิ่มอะไรก็ว่าไป อ่า เฮ้ย เราก็ทักมาถามเราตลอดได้เลยนะ ว่ากินอะไรได้บ้าง ไม่ต้องกลัวนะ อ่า แต่ถ้าเรารู้สึกท้องโหวงๆโล่งๆอ่ะ แต่ไม่ได้แสบท้องหน้ามืดอ่ะ แสดงว่าบางทีเราแค่ไม่ชินหรือแบบอยากให้เราแบบ เฮ้ย ลองแบบปรับดู อ่า ในช่วงสี่วันแรกมันปรับตัวอยู่แล้ว ให้อดทนแล้วจิบน้ำเปล่าเยอะๆจะได้ช่วยได้ เห็นไหมตอบดูแบบดูพอจะมีหลักการนึกออกไหมฮะ เราสามารถตรงนี้ เฮ้ย ต้องทานยาด้วยทำยังไง เห็นไหมข้างล่างมีบอกอยู่สอนอยู่นะฮะ ต้องไปปาร์ตี้อ่ะ สังสรรค์กับเพื่อนทำอย่างไร อ่ะ เรามีตอบด้วยหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ต้องไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนทำยังไง เราจะมีโอกาสเจอถูกไหมฮะ ตรงนี้ก็จะช่วยเป็น guideline ให้เขาได้ ผมพกไปเลยนะ จริงๆ ผมให้ทีมงานผมพกไปเลยแล้วเคยมีด้วยนะครับ อยู่หน้างานอยู่หน้าเคสเลยนะ ตอน follow อ่ะเขาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดคู่มือแป๊บนึง เขาบอกเฮ้ยทำไมดูเจ๋งจังวะ นึกออกไหมคือมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ดูแบบดูไม่ดีนะ แต่เรามีเหมือนแบบคู่มือตรงเนี้ยเราช่วยเขาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นคำถามอะไรหลายอย่างในการ follow ผมว่า part follow แบบช่วยเราได้ในการตามนะครับ ให้เขาเห็นผลนะฮะและ part